เวลาพอเราเดินแล้วรู้สึกเหนื่อยๆนะ พอนั่งพักแล้วก็สบายขึ้นมานิดนึง โยมบางคนเขาบอกว่า ผมอุตส่าห์เดินกันมากับแฟนผมเดินมาตั้งไกล สุดท้ายก็ได้แค่เดินมาส่ง เออพอฟังแล้วสะดุดหูดีเหมือนกันนะ สุดท้ายพระอาจารย์ครับผมได้แค่เดินมาส่งเขา นึกว่าจะเดินไปด้วยกันตลอด แต่สุดท้ายได้แค่มาส่งและตอนเนี้ย เขาเดินต่อกับคนอื่น ก็เลยต้อง พิจารณาว่า ถ้าหากว่าเราคิดจะเดินกับใครสักคนเนี่ย นะเชื่อว่าโยมเราทุกคนคงไม่ได้มีใครคิดว่าจะไปทิ้งกันกลางทาง คงไม่มีใครคิดว่า เราจะปล่อยมือกันกลางทาง ทุกคนตั้งเป้าไว้หมดเลยว่าเราจะไปให้ถึงปลายทางแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตลอดเส้นทางการเดินทางเนี่ย มันจะไปมีเหตุอะไรที่ทำให้จะต้องปล่อยมือกันชีวิตมันไปต่อกันไม่ได้มันไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุปัจจัยจะแทรกซ้อนอะไรบ้างมือที่สามอะไรมันจะมาแทรกบ้างหรือว่าใจใครจะเปลี่ยนก่อนใจใคร ไม่มีใครทราบได้เลย แต่ก็ลองพิจารณาดูว่า ก็ดีเหมือนกัน อย่างน้อยถ้าวันนี้ใครกำลังนั่งเสียใจว่า อยากไปต่อแต่ไปไม่ได้สุดท้ายได้แค่มาส่ง ก็ดี เราได้มาส่งเขาก็ดีเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเดินกันมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเขาจะไปต่ออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเกิดจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราให้ความเข้มแข็งกับเขาก็ได้ ได้ฝึกความเข้มแข็งได้ฝึกทักษะชีวิต จนกระทั่ง เขาตัดสินใจที่จะไม่เดินไปต่อกับเราเรามาส่งแล้วเขาขึ้นรถคันต่อไปไปกับคนอื่นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่งภูมิใจดีไหมโยม นั่งภูมิใจก็ดีเหมือนกันนะว่า เนี่ยที่เขาไปต่อได้เนี่ยเพราะไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ชีวิตร่วมกันในตอนต้นๆนี่แหละ ถ้าไม่มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยเขาไปต่อไม่ได้ ภูมิใจในความสุขที่เขามีดีกว่ามันอาจจะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นสุขที่เกิดจากเราก็ได้มั้ง ถ้าเราคิดว่า ความสุขที่เราเราอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขามีความสุขแต่สุดท้ายมันมักจะจบด้วยตรงที่ว่า มันต้องสุขกับสุขกับเราสุขกับฉันเท่านั้นถ้าคุณไปสุขกับคนอื่นแสดงว่ามันไม่ใช่ความสุขที่ฉันต้องการอย่างเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวเกินไป งั้นถ้าคิดจะรักเขาก็คงจะต้องรักแบบว่า สุขกับใครก็ได้แต่ขอให้มันเป็นสุขของคุณก็แล้วกัน และมันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เดินกันมาสั้นๆ และเขาก็เดินต่อไปกับคนอื่น นั่งภูมิใจเออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณมันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฉันได้บ่มเพาะให้คุณแข็งแรงและเดินไปต่อ งั้นถ้าความรักวันนี้วันแห่งความรักเนี่ย มันจะเป็นวันที่ทำให้คนหลายคน นึกถึงชีวิตที่ผ่านมาแล้วไม่มีความสุข ลองนึกอะไรที่มันเป็นความสุขของคนอื่นแล้วเรามีความสุขกับความสุขของเขา อันนี้จะตอบโจทย์ความสุขที่แท้จริงมากกว่าที่จะนั่งนึกว่าทำไมไม่สุขกับฉัน ความเห็นแบบเนี้ย มันเห็นแก่ตัวเกินไปและสุดท้ายคนคนนี้ก็จะไม่มีความสุขอีกเลยทั้งชีวิต เพราะว่า เขานึกเข้าข้างตัวเองมากเกินไป ก็รู้สึกว่าได้ข้อคิดนิดหน่อยเนื่องในวันแห่งความรักวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน รัก อย่าง รักอย่างไม่เห็นแก่ตัวนะแล้วชีวิตมันก็จะมีความสุขได้กับทุกมิติของชีวิตนะขอเจริญพร วันนี้อบรมเด็กเสร็จแล้ว นักเรียนฟังธรรมกัน สองชั่วโมง เหนื่อยเลยวันนี้ ตอนนี้ก็แจกขนมเด็กๆโรงเรียนบรรพตวิทยานะพระครูนะ โรงเรียนบรรพตวิทยา
ใช่บรรพตวิทยาดอยผาตั้ง
ดอยผาตั้ง วันนี้ทางวัดนะโดยการนำของท่านพระครูถาวรสุทธิวัฒน์นะก็แจกขนมเด็กๆนะแจกขนมเด็กๆวันนี้ นะแม่ชีพระก็ช่วยกันแจก นะบนยอดดอยสูงเลยโยม นะคุณไม่เกินร้อย มาไม่ถึงดอยผาตั้ง นะ อ่านะเด็กๆก็รับขนมกันเมื่อกี้ฟังธรรมะ มีความสุขดีไหมวันนี้ อ่าวันนี้วันวาเลนไทน์ด้วยนะ อืมกับอาจารย์พูดพูดธรรมะเรื่องอะไรวันนี้ อาจารย์พูดธรรมะเรื่อง เอาความรักแบบแฟนไปเป็นความรักกับใคร ความ ตัวเองรักอนาคตใช่ไหมรักพ่อรักแม่รักครูบาอาจารย์ใช่ไหม อืมเปลี่ยนความรักจาก คนที่เขามองเป็นความรักแฟนเป็นรักอย่างอื่นที่ดีกว่าใช่ไหมอ่าดีมาก เนี่ยเด็กๆก็รับขนมกันโยมวันนี้ ฟังธรรมะกันหนึ่งชั่วอ่าสองชั่วโมง อ่าฟังธรรมะกันสองชั่วโมง อ่ามีขนมเยอะแยะเลย วันนี้ฟังธรรมะดีไหมดีเนาะ พระอาจารย์พูดเรื่องอะไรวันนี้
เอ่อ
ให้รัก
ความรักจากแฟนไปรักพ่อแม่
อ่าดีมากดีมาก
เอาแต่เนาะเอามะพร้าว
นะเปลี่ยนความรักที่ คนเขามองว่ารักแฟนรักอะไรต่างๆไปเป็นรักพ่อรักแม่ดีกว่า วันนี้อยู่มอะไรครับเนี่ย
มสามแล้วครับ
โอ้วันนี้ช่วยพระอาจารย์ยกของยกจออุปกรณ์มาช่วยกันเนาะมสามก็เดี๋ยวอีกเดือนกว่าๆก็จบแล้วเนี่ย เนาะก็ต้องย้ายโรงเรียนแล้วอ่ะเนาะ อืม เนี่ยโยมเด็กๆ
ถ้าเราจะไปเป็นเด็กวัดนี่ได้ไหมครับ
<laughs> เนี่ยโยมคนนี้เขาสนใจจะเป็นเด็กวัดมากเลยเมื่อกี้พอมาสะพายย่ามพระอาจารย์แล้วเขาบอกเอ๊ะทำไมพระต้องเดินถอดรองเท้าบิณฑบาตด้วย แต่มาที่พระอาจารย์บอกเมื่อกี้คือยังไงนะทำไมพระต้องถอดรองเท้าบิณฑบาต
ก็ต้องมีเดี๋ยวก็ต้องมีสติครับต้อง
อ่าเพื่อฝึกนะ
ใช่ครับต้องเพื่อฝึกแบบว่ามีหนามอะไร
อืมฝึกให้เรามีสติไม่งั้นก็จะ ถูกหนามตำถูกหินตำใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่มันเป็นการฝึก นะรูปแบบของความเป็นพระเนี่ยก็เพื่อฝึก อืม
เดี๋ยวแต่ถ้าปิดเทอมนี่ไปเป็นไปบวชเณรได้ไหมครับ
ได้ลองลองไปติดต่อกับหลวงพ่อพระครูแล้วกันเนาะ อ่าเด็กๆรับขนมแล้วนี่เขาไปนั่งกันตรงโน้น อืม เนี่ยโยมบริเวณนี้เป็นบริเวณด้านบนสุดของวัดสูงสุดแล้ว ข้างล่างข้างล่างโน้นก็จะเป็น หมอกควันซะเยอะ นะหมอกที่เป็นหมอกแบบว่า หมอกความหนาวจริงๆไม่ค่อยมีปีนี้มาเห็นมีแต่หมอกควัน นะเพราะว่าปกติก็จะเป็นหมอกแบบนี้ เป็นหมอกแบบจริงๆ แต่ตอนเช้าๆก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ แล้วก็จะมีดอกซากุระ แต่ตอนนี้มาทุกอย่างก็ร่วงโรยหมดแล้ว เอาหลวงพ่อพระครูไปแจกน้ำอยู่นู่นน่ะ โอ้ยเหนื่อยโยมอยู่ที่นี่เดินขึ้นเดินลงเขา <laughs> เราไม่ค่อยเคยเดินขึ้นเดินลงเขาแบบ แล้วเดินทั้งวันเลยโยมเดินเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นโอ้ยวันหนึ่งเดินไปสิบสิบรอบถึงว่าสิเขาจึงได้แข็งแรงกันเหลือเกิน แล้วทำไมไปข้างกินข้างถังขยะกันเนี่ยหลบมาตรงนี้ อ่า วันนี้พระวันนี้พระอาจารย์พูดธรรมะจำเรื่องอะไรได้บ้างวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเส้นสปาเกตตี้ก็ไปเป็นหนวดเนี่ย หนวดเหลืองๆ จำได้ไหมวันนี้พระอาจารย์พูดเรื่องอะไรบ้างลองว่าเต้ เอาสักเรื่องหนึ่งสักเรื่องหนึ่ง พระอาจารย์พูดเรื่องอะไรวันนี้
เรื่องความรัก
อ่าเรื่องความรักต้องต้องรักยังไงถึงจะปลอดภัย รักเล็กขโมยน้อยใช่ไหม ไม่ใช่รักเล็กขโมยน้อย ฮะ เราต้องความรักยังไงถึงจะปลอดภัย รักยังไงจะปลอดภัย <laughs> ได้ฟังแล้วก็เอาไปคิดเนาะ คุณครู เด็กเราถือว่าสอนยากไหม
ไม่ยาก
เนาะพระอาจารย์ว่าเด็กชนบทแบบอย่างนี้นะเขาก็แบบซื่อๆดีเนาะ
ครับผม
ดูหน้าตาดูแววตาเนี่ยมันซื่อๆดีอะ
ซื่อๆใสๆซื่อๆใสๆไร้สมองเอ้ยไม่ใช่
ซื่อๆไม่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 ใช่ไร้สมอง <laughs> อ่าจะเป็นคนดังแล้วนะอ่ามีคนเห็นเราเยอะเลยเนี่ย เห็นไหม
น่ารักมาก
วันนี้พระอาจารย์พูดถึงเรื่อง <laughs> อ้าวไปแล้วชุดนู้นไปแล้วชุดนู้นไปแล้ว
อาจารย์ครับถ้า ถ้าเป็นคริสต์นี่สามารถไปบวชได้ไหมครับ
เป็นคริสต์ก็เพื่อนพระอาจารย์ก็เป็นคริสต์หลายคนเขาก็บวชเป็นพระอยู่นะ
อ๋อ
อืม
ถ้าเป็นคริสต์นี่ถ้าไปบวชนี่จะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
คือบางทีเขาก็กลัวว่ามันจะผิดธรรมเนียมอ่ะนะผิดธรรมเนียมผิดจารีตประเพณีของคริสต์ใช่ไหม อืม พระอาจารย์ไม่รู้นะว่าระบบของคริสต์เขาเขามีระบบยังไงให้เราออกนอกศาสนาไปบวชได้ไหมออกแล้วออกเลยไหมหรือว่าออกไปแล้วเรากลับมาใหม่ได้ไหมเลยนะพระอาจารย์ไม่ทราบตรงนี้เหมือนกัน
น้อง
แต่จริงๆอ่ะนะคือคนทำความดีมันก็ไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้มั้ง
ครับ
เราก็เป็นทำความดีใน ในความเป็นคริสต์ของเราก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> รักในศาสดาของตน นะ
จอนน้อย
จะเป็นจะเป็นคนดังแล้วนะ <laughs> เนี่ยโยมลองดูเด็กดอยนะเนี่ยดูสิเออเนี่ยแก้มมันแดงๆทุกคนเลยนะเด็กบนดอยเนี่ยพระอาจารย์งงมากเลย เนาะ <laughs> อ๋อเขามีรถมารับวันนี้ อ่ะกิจกรรมอยู่ที่นี่ <coughs> สามสี่วัน โยมนะดอยผาตั้ง จังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงแก่น อืมก็ เหนื่อยก็เดินขึ้นเขานี่แหละเดินขึ้นเดินลงอยู่ หลายวัน ก็เอาเรื่องอยู่ เนี่ยดูสิวาเลนไทน์ดอกไม้ไอ้ดอกกุหลาบเต็ม <laughs> เต็มเสื้อครูไปหมดเลย เด็กเราสอนไม่ยากอะเนาะ
ไม่ยากครับ
เนาะเขาแบบ
เขา
แบบซื่อๆดีนะพระอาจารย์ดูดูซื่อๆดี
เขาซื่อดีครับเพราะว่าเด็กเด็กดอยอย่างเงี้ยน่ารักครับ แต่บางทีอาจจะดื้อไปหน่อยครับ
อืม มันก็ดื้อดื้อตามภาษาเด็กเด็กดอยอะ
ครับ
ใช่ไหม
ดื้อตามภาษาเด็กดอย
ถ้าเด็กในเมืองก็จะดื้ออีกแบบนึง
ใช่ครับเด็กในเมืองเขาก็จะดื้อแบบตามภาษาเขา
เออ บริบทของ
บนดอยเขาก็จะแบบ ดื้อแบบชอบปีนต้นไม้ชอบเล่นนู่นเล่นนี่ครับ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ ดื้อแบบปีนต้นไม้ก็มี
เข้าไปข้างในค่ะเข้าไปข้างในก่อนให้ผู้หญิงผู้หญิงเข้าไปข้างใน
อ่ากลับแล้วนะ กลับแล้ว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 
ผู้หญิงเข้าข้างในให้หมดผู้หญิงเข้าข้างในไปเลยอย่าห้อยท้ายผู้หญิงไม่เอา
เดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวพระอาจารย์จะกลับแล้วเหมือนกัน
ข้างในว่างเห็นไหมไปดิเดี๋ยวก็จะให้เดินกลับนะ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะกลับแล้วเหมือนกัน
จะเดินกลับหรือจะเอายังไง
อืมอ่ะโยมวันนี้เนาะก็ใช้เวลา เล็กน้อย ก็ขอให้เราได้ตั้งใจนะทำกิจภาระหน้าที่ ยังต้องเดินทางกันต่อ ชีวิตยังต้องเดินทางกันอีกไกล ไม่รู้ว่าจะสุดทางคือถึงพระนิพพานเมื่อไหร่ แต่ก็ต้องเดินต่อไปอย่างน้อย ก็ทำให้ระยะทางใกล้กว่าเดิม อนุโมทนาบุญ